ญาตนะครับในการ check sound ดนตรีนะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างติดขัดนะพี่น้องเนาะอ่ะเริ่มแล้วนะครับ คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องไพร เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคงมันดังคงมี สบตาเหมือนดังภาพอินฟ้าเรือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแขกน้องเพื่อน บ้านเรือนของเรานั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนลาย หวังว่าเจ้าหัวใจ คงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาเป็นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลานมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า อาดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนลายฟังหัวเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเชียร์เขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลานมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอเคอ่ะอุ๋งอิงมาเพลงหนึ่งลูก ได้เวลาแล้วนะครับคณะกรรมการเตรียมตัวรอขึ้นเปิดงานแล้ว เอิ่นหักนะ จบจากเพลงนี้เรียนเชิญนะครับทางคณะกรรมการบนเวทีเลยนะครับ
เช็คเช็คหนึ่งสอง แนมผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่แน่นอคือว่ามาพอกันหน้าเวทีน้องหาแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส สาส่องสายตาทั้งแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะผู้เคยนั่งทาขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นน้ำตาจะเส้นใจเป็นวีวอวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนขี้ทานไปล้นสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจร้อนคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นสายลมเบิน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 หนาวสมันอยู่เรื่องทางกันคิงอายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็เป็นนางเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยต้องผ่านหน้า แต่บ่เป็นหยังชาติพลาของเฮามันด้อย ลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตลากไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่สิสู้แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลทั่วบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องขอละน้องคอยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่ แห่งใจให้ละเด้ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคันว่าวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไล่ลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกันสิทาก็ตายเป็นหมาน้องกะสิก้นเคียดเป็นคนน้องว่าได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมักอายถ้าฟังน้องแม่นอ้อลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนโค ให้คืนคงเออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับอ่ะวันที่นี้ก้อนสี่เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบริษัทคำพูนศรีสุขจำกัดนะครับรวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมโอทีสบู่สมุนไพรงอนและน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ในมืออุ๋งอิงนะครับมีบัตรของเอ่อ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวนะครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกเสียเดือนหนึ่งก็หลายบาทหลายตังค์ก็พอสมบูรณ์สมควร
แม่นค่ะ
นะครับแต่วันนี้สิบท่านนะครับที่จะได้ไปนะครับสำหรับพี่น้องผู้มักเบื้องหนังเกาหลีแต่กี่แต่ก่อนเบื้องบอลูเรื่องเบื้องตั้งแต่พระเอกรอนางเอกงามนะครับเบื้องหนังเงาๆแต่ตอนนี้มีทั้งภาคไทยและอีสานอยู่ในแอปวิวตอนนี้เพราะฉะนั้นกติกามีอะไรอุ๋งอิง สิบคนสิบท่าน
มีแอปค่ะ
ใครเปิดแอปวิวมานะครับสิบท่านนะครับใครที่ติดตามหนังเกาหลีเปิดโทรศัพท์ในมือของท่านครับมีแอปวิวอยู่ในมือเดินมารับได้เลยนะครับสิบบาทสิบท่านครับมา เออยางมาเดี๋ยวอยู่หันจะเห็นกันแบบนี้นี่ เอาเปิดเปิดกดเข้าไปนะครับกด กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่มาแล้ววันที่นี่อ่ะ สิบท่านนะครับเร็ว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 เข้าสิบท่านสิบท่านมาเออใครมีเดินมาหาอุ๋งอิงเลยนะครับเดินมาหาอุ๋งอิงเลย เออเดี๋ยวให้ในพี่มะโมนะครับเสร็จแล้วไปให้พี่โมถ่ายรูปด้วยนะคะ สิบท่านนะครับส่วนพี่น้องผู้ใดที่ท่านมีวันที่นี่ผู้ใดที่บ่มีเบื้องหนังเกาหลีมองไปด้านหลังนะครับที่บูธงานของเรานะครับเต็นท์สีแดงๆร่มสีแดงๆกับเครื่องดื่มโสมโอทีบีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากสวนเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง วันนี้เราไม่
ขาย
แต่วันพรุ่งนี้เราจะ
ขาย
จะขายก็ขายมองไปด้านหลังอายุสิบแปดปีขึ้นไปครับยางไปหาพี่โดมได้เลยนะครับแจกฟรีคนละหนึ่งขวดครับหมดแล้วหมดเลยอ่ายางไปครับยางไปนะครับที่บูธงานส่วนทางนี้นะครับตอนนี้เหลือกี่เหลือกี่อันลูก เหลืออยู่เจ็ดแปดใบพี่น้องเอามาใครเปิดแอปวิวนะครับแอปวิวมาเดินมารับเอานะครับอ่าเดินมาเดินมานะครับใครเปิดแอปวิวมารับเอาโหลดโหลดครับดาวน์โหลดเข้าไปในใน Play Store นะครับเข้าไปในแอปนะครับอ่าเดินมาพี่เดินมาทางนี้นะครับมารับกับอุ๋งอิงด้านนี้เลยเออมามา เอาท่านอีกกระไทยรูปกันเสยอยู่มาที่นี่เอา มาเอาเอ้ยมาเอามาเอาให้ข้าเจ้าไทยรถเขาเอา เออเขาเอาแอปไว้เอามาลูกที่ดูที่ชูชอบดูหนังเกาหลีนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปเดินไปที่บูธของเราได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มโสมแจกฟรีคนละหนึ่งขวดแต่ขอไว้นะครับพี่น้องได้แล้วครับพี่น้องดื่มกินแล้วอย่าลืมนะครับไปฝากไว้ร้านนั่นละไปฝากไว้บ่องเก้าละครับเดี๋ยวเขาสิเก็บขวดให้เออจะเอามาว่างไว้พี่เดี๋ยวรถสีเหยียบเนาะเดี๋ยวคนสีเหยียบมาให้มาหน้าเดี๋ยวสีเหยียบแก้วใส่ตีนบาทอีกคนที่ยากไงเหลือสามใบครับเลขสวยวันที่เดี๋ยวอุ้งอิงว่า <laughs> เออเอาเหลือสองใบ มาเหลือสองใบนะจ๊ะ สองใบสองใบมาสองใบสองใบเปิดแอปมาสองคนสองท่านที่จะได้ครับยางมาทางนี้เอ้ยมาทางนี้เร็วๆสิว่าท่านเขา เออมามาเหลือหนึ่งใบ เลขสวยด้วย เดี๋ยวพอดี เหลือใบสุดท้ายครับเลขงามเลยกับแม่บัตรที่นี่เอาไปเสียได้บัตรนี้ได้เลขอะไรลูก
โอ้ย
<laughs> เอาบอกไปทั้งยี่สิบตัวนะเนาะ
สามสี่เก้าสี่แปดสองแปดสามห้าหนึ่งหกสองสองสามสามสี่ค่ะ
จับใส่กันเอาบัตรที่นี่มูเจ้า เอา สองสามสามสามสี่มาเหลือใบสุดท้ายครับว่าเอาใครเอาเดี๋ยวบัตรที่นี่เอา เออ เอามามานะครับกับวิววิววิว V I U อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้เอาระวังผู้นี้กับผู้นั้นไปเสียได้ก้อนกันหนึ่งสองสามเอ้ยถือมาแล้วถือมา เข้าไปที่แอปวิวก่อนจ้าเข้าไปแอปวิวก่อนอย่าให้มันหายเด้อ ได้ไหมใครได้แอปวิวมา ใส่พนันนั่นนั่นที่แม่เรากดอยู่นั่นได้ไปหันมาทำไมเบิ้งเอาตายทั้งนี้ สู่มาทั้งนี้สู่มาสู่ โหลดได้ยัง <laughs> บนเออได้แล้ว เอาไปเบิ้งได้หรอวันที่นี่นะครับใบสุดท้ายอ่ะด้านนู้นไปนะครับแจกฟรีกับเครื่องดื่มสมบูรณ์ส่วนด้านนี้เอาแม่บ้านเข้ามามาที่นี่ เออแม่บ้านเข้ามานะครับเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับนะ
หลังหลัง หลัง หลังเปิดงานนะครับพ่อ หลังเปิดงานนะครับหลัง
เอาหลังเปิดงานถ้างั้นเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำขึ้นขึ้นสู่เวทีตอนนี้ได้เลยนะครับเราพร้อมแล้วเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับหรือแขกผู้มีเกียรตินะครับขึ้นสู่บนเวทีเลยนะ